สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะครูออนค่ะ จะมีหลักการคิดของคนที่ทำงานประสบความสำเร็จมาฝากกันนะคะ ในการทำงานของครูนะคะ กว่าที่ครูจะประสบความสำเร็จเดินทางมาถึงจุดนี้ได้ แล้วก็มีวิทยาฐานะที่สูงขึ้นถึงระดับเชี่ยวชาญ ครูก็ได้ตอบคำถามได้หลายท่านนะคะ ที่ถามเข้ามาว่าทำอย่างไรถึงจะประสบความสำเร็จในการทำงาน จริงๆแล้วเนี่ยหลักคิดของครูไม่ยากเลยค่ะ ใช้หลักของทางพระพุทธศาสนา คือหลักธรรมะนั่นเอง ครูใช้อิทธิบาทสี่เป็นหลักธรรมะในการทำงาน ควบคู่กันมานะคะ ตั้งแต่ต้นจนถึงขณะนี้ หลักอิทธิบาทสี่นั้นประกอบไปด้วย ข้อหนึ่งก็คือฉันทะความพอใจรักใคร่ในสิ่งที่ทำจะต้องรักในสิ่งที่เราจะต้องทำในอนาคตด้วย อย่างตัวครูเนี่ยครูจะรักทั้งประชาธิปไตย รักทั้งความยุติธรรม ต้องการสิ่งที่ดีให้กับองค์กร ต้องการสิ่งที่ดีให้กับประเทศชาติ เมื่อเกิดฉันทะในใจแล้วก็จะนำมาสู่หลักของธรรมะในการทำงาน สอง วิริยะความภาคเพียรในสิ่งนั้น คือไม่เพียงแต่ที่จะรักในสิ่งที่ต้องการจะทำ แต่เรายังจะต้องเพียรพยายามที่จะทำตามฝันให้มันเกิดขึ้นจริงให้ได้ แม้ว่าสิ่งที่เราฝันที่จะทำนั้น มันจะยากสักเพียงใดก็ตาม ในขณะที่บางคนนั้นเพียงแค่รัก เพียงแค่พอใจ แต่ไม่เพียรพยายามและท้อถอยไปเสียก่อน ก็ยากที่จะประสบความสำเร็จได้ เราจะต้องยอมรอคอยเวลาที่จะประสบความสำเร็จ และวันหนึ่งความสำเร็จก็จะเข้ามาถึงเรา แต่ในระหว่างที่เรารอคอยเวลาที่จะประสบความสำเร็จให้ความสำเร็จเข้ามาถึงเรานั้น เราจะไม่ปล่อยเวลาให้ปล่อยผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ เราจะต้องหมั่นเพียรทุกรายละเอียดไปพร้อมๆกัน อันนี้แหละค่ะ ที่จะนำมาซึ่งเป็นธรรมะในข้อต่อไปค่ะ คือจิตตะ หมายถึงความฝักใฝ่เอาใจใส่ในสิ่งนั้นๆ จะต้องใส่ใจในการทำงาน ถ้าเราทำงานสิ่งใดเราก็เข้าไปสำรวจอยู่เรื่อยๆนะคะ ว่าความก้าวหน้าของงานไปถึงไหน ถ้าเราจะดูแลใคร ไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองเนี่ยเราก็ต้องลงพื้นที่เรื่อยๆนะคะ เพื่อไปดูความเป็นอยู่ของประชาชน ถ้าเราอยากจะประสบความสำเร็จในเรื่องใด เราก็ต้องใส่ใจและดูแลสิ่งนั้นๆอย่างใกล้ชิด เพื่อจะให้ได้รับชัยชนะ คนที่เป็นครูซ้อมนักเรียนเพื่อให้ได้รับรางวัล เราก็ต้องคอยดูแลต้องดูการซักซ้อม ต้องเอาใจใส่ บุคคลรอบข้าง ครูอาจารย์ นักเรียน ผู้ปกครองนะคะ ทีมงานที่ทำการซ้อม เพื่อที่จะเข้าไปแข่งขัน เขาเหล่านั้นจะได้รับขวัญกำลังใจ เข้าไปแข่งขันจนได้รับชัยชนะ ถ้าเราประกอบธุรกิจ เราอยากให้ธุรกิจของเราประสบความสำเร็จ ก็ใส่ใจในหน้าที่ที่เรารับผิดชอบ เมื่ออยากให้คนรอบตัวรักและนับถือ ก็เอาใจใส่คนรอบข้างที่เขาเดือดร้อน หรือมาขอความช่วยเหลือ คือให้เราไต่ตองด้วยสติ ปัญญา ด้วยเหตุด้วยผล แต่ข้อสุดท้ายคือข้อสี่ วิมังสา เป็นความหมั่นสอดส่องในเหตุผลของสิ่งนั้น ตรวจทานในสิ่งที่ตัวเองทำ มองเหตุและผลของทุกความสำเร็จหรือทุกความล้มเหลว อย่างตั้งใจ เพื่อนำมาแก้ไขและทำให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป ถ้าเรามองถึงนักการเมืองนักธุรกิจนะคะ หรือผู้ที่ประสบความสำเร็จในชีวิตการงานในชีวิตส่วนตัวของเขา เราจะเห็นว่าบุคคลเหล่านี้นะคะ หลายๆท่านในประเทศของเราหรือว่าในระดับโลกเนี่ย หลายๆท่านมีความสำเร็จอยู่เหนือคนทั่วๆไปอย่างมาก แต่เขาเหล่านั้นก็ยังไม่ท้อถอย เขายังตั้งใจที่จะเดินหน้าให้ประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไป เขายังเดินหน้าทำสิ่งที่รักต่อไปด้วยความภาคเพียร เอาใจใส่และลงลึกถึงทุกเหตุและผลของงานที่ต้องการให้ประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไป และครูเชื่อว่าทุกท่านจะแสวงหาความสำเร็จใหม่ๆ ที่จะเกิดขึ้นต่อไปอีก ที่ครูจะได้เห็นในอนาคตอันใกล้นี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ